ต้มพะโล้จ้า กำลังปอกไข่ ก็ตุ๋นไปเรื่อยๆสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวปาริดาจะใส่น้ำตาลปี๊บนะ ใส่น้ำตาลปี๊บใส่นิดเดียวพอ ใส่ซุปก้อน อันนี้พอดีมีรากผักชีอยู่ก็ใส่นะคะ ปกติก็ไม่ต้องใส่นะ พร้อมทานแล้วจ้า รอให้เย็นนิดนึง มาชมสำรับค่ะพี่น้อง อาหารไทยๆเรา พะโล้เนาะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี เราก็มี น้ำพริกจิ้ม พอประมาณ กระเทียมอะไรนี่กับแกล้มเนาะ กินแกล้มอ่ะ กินแกล้มแก้เลี่ยนเนาะ พะโล้เป็นอาหารที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากนะ มาทานข้าวกับปาริดาเด้อ มีเยอะนะเนี่ย เยอะค่ะ ลงมือเลยพี่น้อง หวานนำเค็มตามนิดหน่อย น้ำจิ้มก็ ทำออก เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ น้ำจิ้มก็ พริกแดง กระเทียม เกลือ น้ำส้มสายชู คงต้องเติมน้ำต้มสุกนิดหน่อย น้ำพริกแก้เลี่ยนนะ อันนี้ก็แก้เลี่ยน นี่ขนาดเพิ่ง ต้มเพิ่งตุ๋นเมื่อเช้าเอง อร่อยนัวเลย ตุ๋นไปเบาตุ๋นทิ้งไว้ก็นานมาก ถ้ายิ่งอุ่น ข้ามคืนยิ่งอร่อยเนาะ หมายถึงว่า ทำเก็บไว้แล้วมันเย็นแล้วเอามาอุ่นใหม่อย่างเงี้ย ยิ่งอร่อย ให้ระวังความเค็มเนาะ เพราะว่า เราจะทำทีเยอะๆแล้วก็อุ่นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่ง น้ำแกงข้นๆหนืดๆเงี้ยยิ่ง ว้าว หมูสามชั้น มีประโยชน์แล้วนะคะ สมัยก่อนอาจจะบอกว่าไม่ดีไม่ดี แต่ทุกวันนี้ มีประโยชน์อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเรา ไม่ได้มานั่งกินแต่หมูสามชั้นอย่างเดียวอันนั้นก็อ้วน <laughs> ไขมันก็อุดตันได้นะคะ <laughs> เน้นเน้น เน้นเน้น เต็มปากเต็มคำ จัดคำเน้นๆให้เพื่อนๆหน่อย อ่ะทั้งกระเทียมทั้งพริก ทั้งน้ำจิ้ม คำโตๆ ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชมหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินไปกับเมนูบ้านๆเนาะอาหารไทยๆกับปาริดาเนาะอ่ะ กินกล้วยให้ดูเพื่อความเพลิดเพลิน จะได้ฟินจุใจเนาะ เมืองไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นนาสวน เรามีกล้วยอยู่ทุกที่เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้ปาริดาตลอดมา <coughs> เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.